ที่อเมริกาที่ออสเตรเลียที่สิงคโปร์นี่
อืม
base นี่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นแบบให้คำปรึกษา consult กับบริษัทที่สิงคโปร์บ้างที่ออสเตรเลียบ้างที่ญี่ปุ่นบ้างที่อเมริกาบ้าง
โอ้เนาะ
ก็เลยบินบินไปบินบินมา
อ๋อ
แล้วเพราะมันทำเราบินเราทำที่เราอยากทำพอบินไปทีก็พักที
อืม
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 บางทีก็ทำตัวหรูมากแบบรอบก่อนไปอเมริกาเสร็จเฮ้ยจะไปปาร์ตี้ที่นิวยอร์กต่อไปอยู่ซานฟรานกับอยู่ แอล เอ ก็ไปไปนิวยอร์ก for weekend ไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วก็กลับมา คือไหนๆเราก็ไปอยู่ตอนนั้นแล้ว
อืม
คือ มันมองเหมือนเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ แต่มันจริง ๆ แล้วคือ choice เราเลือกได้
อื
อืมชีวิต
อืม
ม
ฉันเลือกเอง
ใช่คือแบบไม่มีใครมากำหนดว่าจะเป็นยังไง
อืม อืม
ลูกค้าถ้าเกิดเรื่องมากก็เออค่อยมาคุยกันแล้วกันค่อย
ไปแกพร้อมแกค่อยมาคุยกับฉันอะไร
เออหรือไม่ก็ชาร์จเพิ่มแล้วกันอย่างนั้นถ้าเรื่องมาก
เออเออเออ
นึกออกเปล่าแบบมันมันเป็นอะไรที่เราแบบ
เออ
กำหนดเอง
ตอนนี้ก็เลยแบบเออ
เออ โอ้น่าอิจฉามาก <laughs> ชีวิตแบบ
ไม่รีบชาร์จเพิ่มเขาจะได้รีบหายเร็ว
อ่า
โนถ้าเกิดชาร์จเพิ่มแล้วไม่ว่างบ่อยๆนี้แสดงว่ามีค่านะ
ๆเออเออ
อ่า
มันโอเคถ้าจะชาร์จเพิ่มได้อีก
เข้าใจ
<laughs> คือเวลาบินไปอะไรอย่างเงี้ย คือ ไหนๆก็ไปเรื่องงานแล้วไง ก็เอาส่วนตัวไปด้วย
อืม
อืม
เออ
โอกาสที่เราเอา work เอา life มารวมกันเนี่ยมันน้อย
ใช่ใช่
แต่มันทำได้
อ
เลยอยากจะบอกทุกคนืไว้เพราะไม่อยากอย่างที่บอกว่าไม่อยากจะแบบเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแก่ขึ้นมาปั๊บเข้า
ม
เป็นโรค
บริษัททัวร์ถือธงตามมาเลยครับ เจอบ่อยเวลาไปเที่ยว
เออ
ใช่ใช่
เนี่ย
ถูกถูก
อาซิมมากๆถึงได้ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วอย่างผมไปไปนั่งคนเดียวนี่จะแบบเห็น ว่าจะมาเขาจะมาเป็นกลุ่มเขาจะตื่นเต้นอะไรเงี้ยเราก็จะนั่งฟังอ่านหนังสือแบบนั่งพิมพ์จะไม่มีใครนึกว่าเป็นคนไทยบางครั้ง
ต้องขนาดนั้นเหรอถึงจะได้ไปเที่ยวใช่ไหม
เวลาไปเที่ยวเนี่ย
เออ
อืม
เขาจะไปนั่งอยู่คนเดียวไปนอนที่อะไรก็ได้
อืม
ตอนที่ไปอินเดียไปนอนกลางทะเลทราย
ว้าว
เพราะว่าไปแบบไปแบบไปขี่อูฐ
อืม
สามวันสองคืนเพราะได้ข่าวว่ามันสวยมากเลย
อืม
ก็เลยอยากไปขี่อูฐ
เออโอ้โห
ก็นั่งดิงโดนแบบนั่งรถไฟไปไปเมืองนี้ แล้วติดต่อทัวร์ขี่อูฐ
อ่า
มันไปกันสามคนแล้วขี่อูฐไม่รู้นะ ว่าตอนเดินนั่งเนี่ยอูฐมันตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นจะต้องนั่งท่านี้ตลอดเวลา แล้วไม่ใช่แค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง มันทั้งวันน่ะ ท่านี้ พอลงมาแล้วขาถาง แล้วอูฐมันตดนะ มันเดินนะมันจะตดแล้วมันก็จะอึพร้อมกัน แล้วอูฐผมคือตัวสุดท้าย
ก็ต้องดมสดแล้ว
โดนตดโดนอึเห็นข้างหน้า มันเป็นอย่างนั้นน่ะ คือแบบ มันสะใจอ่ะแล้วมันแบบ เลยอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองชอบแบบเพราะผมชอบอย่างนั้น ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องไปลองขี่อูฐไปอินเดีย
เออ
แต่ว่านั่นคืออินเดียของคุณอาจจะเป็นแค่อยุธยา ไม่ได้หมายความว่าแค่อยุธยาเพราะอยุธยาแต่คือมันอะไรใกล้ๆก็ได้
อืม
อเมริกาของผมอาจจะเป็นกรุงเทพของคุณ
เออ
อาจจะเป็นมาเลเซีย
เออเออ
มันแบบ
อะไรก็ได้ที่อยู่ชอบ
มัน choice ของคุณอ่ะ
อ่า
อ่ะเออเออเออ
Journey ใช่ไหม
ใช่
เออเออคุ้มนะ
ใช่เป็นอะไรที่ใช้ชีวิตคุ้มมาก
แต่เออ
อ่านหนังสืออะไรแบบโอ้โหอยากเจออยากเจออืม
ถ้าไปอ่านหนังสือแบบโหแม่ง ไอคนนี้ได้ไง
โอ้ยที่ไปนอนที่แบบไปนอนกลางดินแบบไปอินเดียผมนอนที่ละเหรียญหนึ่งนะ ผมไม่ได้นอนที่แบบ
อืม
เหรียญอะไรคะ
เหรียญ ยู เอส ตอนนั้นนะ
อ๋อนึกว่าเหรียญอินเดีย
ก็สามสิบบาท
เออ
โอ้มีด้วยเหรอครับ
มี
ไม่มีน้ำให้อาบใช่ไหม
แต่
ชินชิน
มีนะแต่
บอกไอ้ตรงฉี่รถกระเป๋าอะในรถไฟอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบมาก
รอ
วันแรกที่ไปอินเดีย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก บินไปคาลกัตตาจากเมืองไทย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่าน
เพราะมันถูกที่สุด แต่จุดประสงค์เดียวที่ไปอินเดียอยากไปดูทัชมาฮาล
อืมอืมอืม
อืม
อยากไปมากอยากไปดูมันเป็นยังไงแบบ
สวยครับสวยไป
อืม
ใช่
เอาฟิล์มไปหรือเปล่าเอา
ไปมาแล้วสวยมาก
อยากไปมากมากบินไปคาลกัตตาเสร็จนั่งรถไฟจากคาลกัตตาไปเดลี
ฟิล์มถ่ายรูปไป
อืมอืม
อ่านหนังสือพร้อมมากก่อนไปอินเดียต้องเตรียมตัวยังไงเพราะอินเดียมันโหด
เออ ใช่ใช่ใช่
ซื้อโซซื้ออะไรมาซื้อเปล่า
ทำไม
นั่ง backpack ไปกับอาตอนนั้นอาก็ไปเพราะอาอยากจะไปดูทัชมาฮาลไปกันสองคน นั่ง backpack ไปก็เอาโซ่มาล่ามเก้าอี้อ่ะ คือก่อนจะซื้อตั๋วเนี่ยซื้อตั๋วที่โรงแรมบอกขอตั๋วชั้นหนึ่งนะเพราะอาไปด้วยไงไม่อยากให้เขาลุยมาก
อืม
พอเขาไปก่อนปั๊บเราค่อยไปลุยเอง
อืม
ตั๋วชั้นหนึ่งนะให้ตั๋วมันเป็นภาษาฮินดีนะไปถึงสถานีเนี่ยโหคนเป็นร้อยเป็นพันวิ่งกันวุ่นเลยตกใจมากเลยสถานีตรงที่ไอไอเอ่อที่คาลกัตตาเนี่ย มันใหญ่มากแล้วไปเป็นกลางคืนอ่ะดึกแต่ก่อนที่จะไปถึงสถานีนะนั่งรถตุกๆไปต่อราคาเรียบร้อยแล้ว มันจอดในที่มืดแล้วบอกว่า ร้อยแปดสิบเลยรวมตรงนี้
โอ้
อืม
แล้วอยู่ในแบบสลัมมืดแบบไม่โอเคร้อยแปดสิบก็ร้อยแปดสิบมัน
อืม
มันก็พาไปแต่มันไม่เอาเงินก่อนนะโง่อีก
โอ้
ก็ไปถึงเสร็จปั๊บมองหน้ากันสองคนผลักประตูวิ่งออกไม่จ่ายร้อยแปดสิบก็ไม่จ่ายหนีไป พอไปถึงสนามบินตกใจอีกเพราะคนแบบเยอะมากพลุ่งพล่านอ่ะ แล้วมันต้องนั่งรถไฟประมาณยี่สิบสองชั่วโมงเราก็เลยซื้อตั๋วชั้นหนึ่งพอไปถึงถูกหลอกได้ตั๋วนอนมาตั๋วนอนธรรมดา
อืม
ก็ไปโอเคก็มองหน้ากับอากันนี่มันสี่ทุ่มแล้วไฟมืด รอรถไฟแล้วที่ดูนะเดินไปสลัวสลัวชานชาลาไม่มีไฟเลย
อืม
มีแต่คนอินเดียยืนกินนั่งกินหมาก เราก็มองกันอะ มองหน้ากันสองคนเฮ้ยอยู่ต่อดีหรือเปล่าวะค่อยมาพรุ่งนี้ตอนเช้าอะ
เออ
แล้วอยู่ไฟก็ขึ้นมานิดนึงสลัวรถไฟมาเออไม่มีไฟแล้วเราก็ไป
อืม
แล้วคุยกับเขาก็บอกเออตั๋วเนี่ยยังไงก็ไปถ้าเกิดไปจ่ายเงินกับ conductor ข้างในอะเราก็ปรับเป็นชั้นหนึ่งได้
อืม
เออเสี่ยงกันงั้นก็ไปเสี่ยงแล้วมันก็ได้ที่นอนโอเคอะเป็นชั้นนอนที่ประมาณแค่นี้นะ ยาวประมาณแค่นี้ ยาวกว่านั้นนิดนึง นั่นคือที่นอนผมชั้นล่างแล้วของอาชั้นบนแล้วตอนนอนเนี่ยผมจะนอนอย่างเงี้ย แต่ตลอดเวลาที่นอนนะถ้ามีที่ข้างๆเนี่ยคนอินเดียก็จะมานั่งทับนะนั่งกับเรานะตกใจตื่นมาอยู่ไอ้นี่มันนอนเช็ดมันแบบมันแชร์เตียงกับเราอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ คือแล้วก็วันนั้นอ่ะความที่กลัวมากตอนที่ทุกคนนอนกันเอาโซ่มาล่ามเนี่ยเขาอ่านมากลัวโดนขโมยของอ่ะ
อืม
ล่ามแล้วล่ามอีกมีโซ่พิเศษถือมาหมุน จะมาทำอะไรอ่ะ ให้อานอนถือโซ่อันนึงนะแบบ
เออ
เครียดมากเลยแล้วก็ตื่นมาแต่ละทีมีคนมานอนบนเตียงผมอ่ะเตียงอาไม่เป็นไรเพราะมันข้างบนผมก็ไล่ออกตลอดตื่นมาบางทีก็มีครอบครัวมานั่งจ้องอ่ะ
อืม
แบบเอาทั้งคืนไม่ได้นอนแล้วก็มีคนขายชายไงชาอินเดียชายชายทั้งคืนเลยตีสามตีสี่ก็ชายอยู่นั่นน่ะ
เออ
แบบ โหดมากไงแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมา ทุก stop เหมือนกับทุก stop ที่เขา stop จะมีคนขึ้นรถไฟ
อืม
เออ
แต่ไม่มีคนลงเลยเหรอ
ไม่มีคนลง มันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ตื่นมาตอนเช้าก็นั่งก็นั่งคุยกับอานั่งที่กันอย่างเงี้ย เราก็เห็นเด็กคนนึงมันยืนขึ้นมาไงนี่เรื่องที่ฉี่อ่ะ คุยอาทำอะไรของมัน เฮ้ยมันฉี่กันตรงนี้เลยนะควักออกมาแล้ว
เออ ไอที่ลามโซ่ไว้
ใช่
แล้วมองไปก็หัวเราะแล้วหันไปอีกทีนึงนึกขึ้นมาได้ฉี่ไหลมาทาง กระเป๋าอะ
เออ
โซ่อะเอาออกเอาออกไม่ทันอะ
โอ้
แฉะ
เออ
นั่นคือยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกของอินเดีย
โอ้โห
สุดยอดเลย ยอด